สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของเจพึ่งและหัวหน้าจรอยนะจ๊ะ มื้อนี้เจพึ่งพามาเบิ่งหน้างานจ้าหน้างานงานหลวงของเฮาจ้ะเนี่ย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  พื้นที่นี้อยู่ที่ เขตของ สายโทรสาม ระหว่าง โอ้ได้จริงโอ้ ใจเย็นใจเย็น หมดกันหมดกันอีหลามันกด โอ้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  นี่จ้า โอ้เจ๊พึ่งกับหัวแต่เสร็จภารกิจใจ เอฟ ซี จ๋า โอ้ยพูดพูดพูดถ้าเบิ่งว่าสิได้ปลาบ่ ว่าหันตาตาได้ปลาโลดไหมค่ะตาตาว่ามีปลาหลายอยู่เด้ โอ้ นี่จ้า เดี๋ยวเฮาก็สิเปิดน้ำเอาไว้ก่อน แล้วเฮาก็สิมาทำงานกันอยู่ที่นี่ ถ้าเบิ่งว่าเฮาสิได้เอาดินไปไว้ใส่บ่ เจ๊พึ่งสิได้ เอ่อเดี๋ยวสิมาคอนเอ่อไม่เขาเอิ้นว่าหยังอ่ะ มาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ อ่ะ อ่ะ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  คนนะคนนะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจับมือหน่อย <laughs> เป็นจังไหน เอฟ ซี ค่ะนี่แหละรสชาติของเจ๊ปือกับหัวหน้าจอยมันเป็นจังซี่ โอ้ยหน่อเฮอ พ่อได้หยอกเนาะค่ะเนาะพ่อได้หยอกกันพ่อมีแฮง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มดแดงกับกัดเดี๋ยวพี่น้องโอ้ยมดแดงอยู่ทางเทิงพุ่นแม่ค่ะ เนี่ย โอ้ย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  เออนะ มามามา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่โอ้ โอ้ มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีจ้าสวัสดีหัวหน้าจรอยนะจ้าหัวหน้าจรอย CATซิ่งจ้า ยาคูบพี่น้องคะบังนี่มันเป็นอีหยังเนี่ยปุ้งกี่แคทเนี่ยค่ะขอพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักค่ะพอแล้วพอแล้วเมนเมนเมนพอแล้วพอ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  พอแล้ว อุ๊ย เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันป้องนะเดี๋ยวฉันป้องเธอนะ พอแล้วลูกหลาโอ้โอ้โอ้ขอโทษขอโทษเศร้าแล้วเศร้าวาเศร้าด่าแล้วฉันจะเลิกด่าเจ้าแล้วโอ้ย โอ้ย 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 มันนั่นนะพี่น้องหาเพียน่ะเพีย น่ะเพิ่นได้โอกาสเด้อยู่บ้านนี่สิเป็นอีกแบบหนึ่งพอบัดมาเฮ็ดงานนี่สิเป็นอีกแบบหนึ่งพุ่นเด้อุ้ยเนาะเฮ้อ ยังว่าแหละเนาะ เอฟ ซี จ๋าอยู่ในบ้านเขาบอกว่าเมียเป็นใหญ่อยู่นอกบ้านก็ต้องให้พ่อบ้านไปหัวหน้าเพิ่นเป็นใหญ่เนาะค่ะ อุ้ย มดแดง มดแดงกัด ว่านะ พอแล้วบ่ มาเปิดแค่นี้บ่ บ่ได้ล่มไม้ล่มไหลบ่
มันก็ต้องคอยเขา
อัน อ๋อให้เขาตัดก่อนสิเหรอ อุ้ยงามๆเดี๋ยวล่ะผู้ใดประมูลใดต้นไม้นี่
ยังไม่มีใครประมูลครับเรื่องเพลงประมูลได้
สิ อ๋อเรื่องแสงประมูลได้เฮ้ยเจ๊พึ่งขอสองต้นเด้อ
เอาอีกยัง
อันเจ๊พึ่งสิเอา เอาไปเห็นอย่างมะฮู้ล่ะขอต้นตรงๆจักหน่อยนั่นเด้ได้แล้วต้นหนึ่งเพื่อนน่ะอุ้ยสีเอาปันของเจ้าของเด้ เอฟ ซี ค่ะโอ้ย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 เห็นยิ่งกระต่ายก่อนเฮ้อโอ้ย พุ่น โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องค่ะมดแดงกระไต อันทายก็อยากทาย โอ้ยรักและคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะรักและคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนมาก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 เลยค่ะ ว่าน่ะผุนตาตาอยู่ผุนนะจ๊ะขอ เอฟ ซี ขอ เอฟ ซี ขอเสียง เอฟ ซี ตาตานะจ๊ะ เพื่อน เฮ้ย สนุกสนานจ้ะ เอฟ ซี จ๋า ถ้าเบิ่งว่ามันแห้งมันแรงไปโอ้ยมันน้ำมันบกไปนี่สิลักษณะแบบใด เดี๋ยวจะพึ่งสิ สงสัยสิได้ใหญ่ขั้วมาพี่แท้ๆเนาะ เอฟ ซี จ๋า ครัวเคลื่อนที่เจ๊พึ่งน่ะเร็วๆเด้อสิบอกให้ ให้แต่เขาส่งซิกว่าเขาอยากกินข้าวนี่เจ๊พึ่งหามาให้กินไวๆตัว จักสิเป็นอย่างดอกก็บ่แม่นดอกอันงานเมื่อยเนาะเขาก็อยากให้เขากินอิ่มกินแซ่บ อันนี้แมวยักษ์นะจ๊ะสวัสดีแมวยักษ์เจอ รุ่นนี้อย่างล่ะสามสองศูนย์ ดี จี ซี โอ้ยเลขออกอันนี้แหละเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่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 เนี่ยสามสองนี่ล่ะแต่เจ๊พึ่งกับมักอยู่ได้หาสามสองเอ้ยใบแล้วใบอีกแล้วใบอีกแล้ว ใบอีกแล้ว อ้าว มดกะกัดจ้า <laughs> เฮ้ย เจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอบคุณสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อจ้า อ่ายินดีที่ได้รู้จัก เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเด้อจ้าอ่านี่หัวหน้ามาแล้วเพื่อน อึงลืงมาแล้วจ้า อ่ะสวัสดี เอฟ ซี เจ๊พึ่งก่อนเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็สวัสดีงามเดี๋ยววะ โอ้ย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 โอเคค่ะเดี๋ยวเจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอฝากช่องน้องไม้ด้วยเด้อจ้าหัวหน้าจอยแคสซิ่งจ้าขอบคุณจ้า สวัสดีค่ะ